สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านบรูคลินกันนะคะว่ามีอะไรมั่ง หลังจากโชว์ภาพเสื้อผ้าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ เป็นภาพนิ่งๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูร้อนของที่นี่ หญ้าจากที่เขียวๆ ก็กลายเป็นสีทองสีเหลืองนะคะ ซึ่งจะเดินผ่านแถวแถวนี้ก็จะมีสนามเทนนิสนะคะ ซึ่งที่นี่สนามกีฬาเทนนิสก็จะเป็นที่นิยมมาก จะเห็นอยู่ทั่วๆไป ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูแห่งการแข่งขันเทนนิสกันอยู่ค่ะ ส่วนต่อไปก็จะมาดูในส่วนของสนามหมาเล่นนะคะ ที่นี่ให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงมาก ก็จะมีสนามหมาเล่น จากมีสนามเด็กเล่นก็จะมีสนามหมาเล่นด้วยค่ะ ก็จะมีกฎระเบียบเขียนไว้นะ
Special for you Coco.
คะ ต้องมีที่จูงที่ผูกคอหมา แล้วก็มีคนหนึ่งต้องไม่เกินสองตัวนะคะ เวลาพาเข้ามาในส่วนนี้ ซึ่งก็จะมีรั้วรอบขอบชิด จะได้นำน้องหมามาเจอเพื่อนฝูง ก็เหมือนสนามเด็กเล่นนะคะ พามาพบปะ เจอกันพูดคุยกันหมาก็วิ่งเล่นกัน ในส่วนนี้หญ้าก็ยังเป็นสีเขียวๆอยู่ ซึ่งจะมีน้ำดื่ม มีถุงให้เก็บอุจจาระของหมา ซึ่งก็มีความสะดวกสบายในระดับหนึ่งค่ะ มีหมาวันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาเจอตรงนี้ก็จะหมุนซ้ายหมุนขวา action เสื้อผ้าสักหน่อย แต่ก็มี background เป็นน้องหมาเข้ามาหลายตัวเลยค่ะ เป็นมิตรมาก เลยรู้สึกสนุกสนานนะคะ กับหมา เป็นความน่ารักเหมือนเด็กๆอะค่ะ พออยู่ด้วยกันทุกวัน วิ่งเล่นกันก็มีความเพลิดเพลินได้ออกกำลังกาย แล้วก็มาดูในส่วนของหมู่บ้านนิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง หมู่บ้านที่เป็นชั้นเดียวก็จะเป็นบ้านโบราณของชาวออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าถ้าบ้านสมัยใหม่ก็จะเห็นเป็นสองชั้นมากขึ้น ซึ่งบ้านชั้นเดียวก็จะมีบริเวณเยอะมากกว่าบ้านสองชั้น ซึ่งจะมีสนามหน้าบ้านหลังบ้าน มีโรงรถ คือจะจัดเป็นบ้านโบราณของชาวออสเตรเลียค่ะ ซึ่งในส่วนของหน้าบ้าน จะมีถังขยะนะคะ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของตัวบ้าน ทุกๆวันจันทร์พฤหัสศุกร์เสาร์ประมาณนี้ค่ะ จะมีตารางเวลาที่ว่ารถของเทศบาล จะมาเก็บขยะเปียกขยะแห้ง ขยะที่เป็นถังกระดาษ ขยะที่เป็นเครื่องแก้ว แล้วก็ขยะที่ตัดกวาดกันภายในบ้าน แล้วก็ขยะที่เป็นถังกระดาษ ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ มาเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆ สวัสดีค่ะ